ตั้งคำถามขึ้นมาแปลกๆว่า ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยมันไม่สนุกเลยนะ ทำงานมากกว่าแปดชั่วโมงต่อวันทุกวัน แต่ก็อดอยากและขาดแคลนเสมอ กินก๋วยเตี๋ยวมื้อละถ้วยกินข้าวผัดมื้อละจาน แต่ทำงานหนักมากกว่าแปดชั่วโมง ก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วเราทำไปทำไม ชีวิตมันน่าจะง่ายกว่านี้นะ ทำไมเราทำให้มันยากแบบนี้ ผมก็คุยกับคนอื่นไม่ได้ ผมถามเพื่อนๆว่าทำไมคนต้องทำงานแปดชั่วโมงต่อวันและไม่มีกิน ทุกคนก็บอกว่าบ้า คิดอะไรอย่างนั้น ก็โลกมันเป็นแบบนี้ โลกมันเป็นแบบนี้ผมก็มาคิดว่า ไม่นะ เพราะว่าสมัยเป็นเด็กเราไม่เคยเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ผม กลับ มาคิดใหม่ว่า ทำไมเราไม่พัฒนาชีวิตเราให้เหมือนตอนเป็นเด็ก เพราะว่าตอนเป็นเด็กมันสนุกมากครับ สนุกมาก วิ่งเข้าป่าแป๊บเดียวได้กระปอมได้นกได้หนูมากินแล้วกินจนอิ่มครับ ผักขี้เหล็กผักนั่นผักนี่เก็บมาไม่เคยอดอยากเลยเป็นเด็ก แล้วไม่ได้ทำงานด้วยสนุกด้วย แต่อยู่ในกรุงเทพทำงานหนักมากแต่ไม่พอกิน อันเนี้ย ก็เลยทำให้ผม ตัดสินใจกลับบ้าน กลับบ้านก็เลยลองไปใช้ชีวิต แบบเป็นเด็กดูว่า เราจะทำให้มีอยู่มีกินได้ยังไง ให้เหมือนตอนเป็นเด็กๆก็เลยกลับไปทำสวนทำไร่ทำนา ก็ปรากฏว่า มันง่ายมาก ก็เริ่มเห็นว่า ชีวิตคนเรานี่มันง่ายนะ ผมทำสวนแค่ วันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ ถ้ารดน้ำผักจริงวันละสิบห้านาที แต่ก็มีอาหารเลี้ยงคน หกคนได้ แล้วก็มีเงินเก็บวันละสองสามร้อยบาททุกวันทุกวันจากสวนเล็กๆที่ทำ อันนี้แหละที่ทำให้ผมกลับมาคิดว่า เออ ทำไมโลกเราจึงไปไกลขนาดนี้วะ ทำไมโลกเราจึงทำให้คนทำงานวันละแปดชั่วโมงขึ้นไปและไม่มีกินไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวไม่มีเวลาอยู่กับลูกจนหลายๆคนมีอะไรมากมายแต่ครอบครัวแตกสลายชีวิตล่มจม เพราะมีแต่เงินแต่ไม่มีเวลาที่จะมีชีวิตอยู่